ได้ปีใหม่ๆ คุ้มทั้งออปชั่น คุ้มทั้งราคา ผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่าขายดีมากๆ เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยจริงๆครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยดูครับ กระจังหน้าเนี่ยได้เป็น diamond grille ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะ AMG Package นี่จะได้เป็นกันชนหน้าตาเท่ๆแบบนี้เลย และ AMG นี่ฮะ AMG โรงงานนะจะได้เป็นล้อแม็กห้าก้านคู่ สีแดงกับ AMG บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ แล้วภายในของเขานี่อย่างเท่เลยครับ ภายในตัวนี้นะได้เป็นพวงมาลัยสไตล์ AMG นะฮะเบาะต่างๆ เน้นสไตล์สปอร์ตเป็นแบบผ้า Alcantara แล้วก็stitching ด้วยด้ายสีแดงนะครับ คอนโซลตรงกลางเป็น piano black นะ แล้วดูช่องแอร์ต่างๆ ดีไซน์แบบสปอร์ตสุดๆ เลยฮะ และดูเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ไมล์น้อยไหมและที่สำคัญนะ คันนี้การันตีให้เลยว่าราคาดีที่สุดในท้องตลาดแน่นอน ข้อดีของ เอ สองร้อย คือเป็นรุ่นที่service ง่ายๆ เน้นความคล่องตัวและประหยัดน้ำมันด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาผสมเลยนะครับ คันนี้ AMG ด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับท่อคู่นะ มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาให้ เอาจริง ๆ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มองทุกมิติสวยทุกมุมเลยจริงๆนะครับ และราคาป้ายแดงสองล้านห้าแสนกว่าบาท วันนี้มือ สอง ที่ NP Auto Trade เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะ และที่สำคัญออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ หากอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมด้านล่างตรงนี้จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ อยากแชทอยากพิมพ์คุย แอดมาได้เลยครับ ผมรอตอบอยู่ครับ